ความเป็นไปทางการเมืองกับความเป็นไปทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันลักลั่น แล้วมันยังไปเกี่ยวข้องกับตระกูลทางการเมืองสำคัญในบ้านเรา คือตระกูลชินวัตร
ภูมิทัศน์การเมืองของประเทศไทยอะค่ะอาจารย์มองว่ามันเปลี่ยนไปไหม และมันเปลี่ยนไปยังไง มันวิวัฒน์หรือมันวิบัติ
เอ่อต้องบอกอย่างนี้ เวลาเรา ดูความเป็นไปของสังคม ของประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย เราก็ใช้วิธีดูแบบ แยกเป็นส่วนๆใช่ไหม ดูเรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะ
ดูเรื่องการเมือง ดูเรื่องสังคม ดูความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเสมือนกับว่ามันแยกส่วนได้
ค่ะ
ที่จริงก้อนนี้มันเป็นก้อนเดียวกัน เพียงแต่เรา เพ่งเล็งไปที่จุดไหนนะ มันก็ต้องมีแนวคิดว่า บนความสัมพันธ์สามด้านเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสังคม หรือว่าไม่ได้จะเป็นทางด้านการเมืองเนี่ย มันมีความเชื่อมโยงกัน นะ คือถ้าเราพูดถึงภูมิทัศน์ทางการเมืองหรือว่า political landscape เนี่ยเหมือนกับเรามองเป็นภาพกว้างภาพใหญ่เนี่ย เราย่อม ปฏิเสธ สิ่งที่มันมีผล ต่อภูมิทัศน์ทางการเมืองไม่ได้นั่นก็คือความเป็นไปทางด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
ในเวลาเดียวกันความเป็นไปทางด้านสังคม ก็มีผลต่อภูมิต่อภูมิทัศน์ทางการเมือง ผมจะตัดความให้สั้นนิดหนึ่งนะ ถามว่า คือหลายๆคนก็เชื่อว่า ความเป็นไปทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย มีบทบาท กำหนดความเป็นไปทางด้านการเมือง อย่างมีน้ำหนัก นะ ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเนี่ยมันเป็นลักษณะ ลักษณะระยะยาวผมจะพูดให้อย่างเงี้ยถ้าเกิดพูดถ้าเราพูดถึงภูมิทัศน์ทางการเมืองถ้ามองจากเหลี่ยมของทางด้านความเป็นไปทางสังคมเนี่ย อันที่หนึ่ง สังคมไทยเป็นสังคมที่ คนที่มีอายุมาก มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ค่ะ
ที่เราพูดถึงว่าเป็น aging society หรือว่า
สังคมผู้สูงอายุ
สังคมใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีคิด มันก็จะออกไปในทางที่ไม่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลง เป็นลักษณะอนุรักษ์นิยม ในเวลาเดียวกันถ้าเราไปดูองค์กรที่เกี่ยวข้องที่จะตัดสินอนาคตทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นปปช ไม่ว่าจะเป็นกกต ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย การได้มาของคนที่จะมาอยู่ตรงนี้มันก็ถูกกำหนดด้วยระบบในรัฐธรรมนูญว่าต้องเป็นอธิบดีต้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งก็คือคนที่ หลุดออกจากระบบเมื่อเกษียณอายุ แต่ยังมาทำงานต่อตรงนี้มันก็ยิ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำความเป็นอนุรักษ์นิยมเนี่ยมากขึ้นสิผมคิดว่าแลนด์สเคปทางด้านเศรษฐกิจ
อืม
สังคมไทยเนี่ย หลังจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยเปลี่ยน ในเวลาเดียวกันมันก็ทำให้ความเป็นไปทางการเมืองนี่ก็เปลี่ยนด้วย
ตอนวิกฤตต้มยำกุ้งอะนะคะ
ใช่ตอนวิกฤตต้มยำกุ้งมันเป็นเรื่องที่สืบเนื่องประมาณช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เราเสียหายประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท เป็นประมาณร้อยละสามสิบของ จี ดี พี รุนแรงมากถือว่าเสียหายอย่างใหญ่หลวงเลย
ค่ะ
นะแต่ว่าก็อย่างที่บอกอะ เมื่อความเป็นไปทางด้านเศรษฐกิจมันเป็นแบบนั้น มันก็ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองที่เรียกร้องต้องการอีกแบบหนึ่ง มีรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีการเลือกตั้งเราไม่เคยมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วมีเสียงในสภาเยอะมากขนาดนั้น นะก็คือรัฐบาลคุณทักษิณช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า โอเคเนี่ย ช่วงหกปีเนี่ยเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไทยตั้งหลักตั้งลำ
ค่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกอะว่า ไอ้สิ่งที่มันเป็นของตกค้าง ทางด้านการเมืองมันไม่ไปอย่างนั้น มันก็เกิดการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เกิดการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันไง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราแก้ไขปัญหาภูมิทัศน์ทางการเมืองไม่ได้ มันก็ทำให้ความเป็นไปทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันล้มลุกคลุกคลานมาก
ค่ะ
แล้วยิ่งเราเจอสภาพที่หนักอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะที่จริงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มาเนี่ยถ้าพูดถึงความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยจากภัยธรรมชาติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยก็หนัก นะถ้าท่านยังจำกันได้ท่านต้องเอารถไปจอดบนทางด่วนนั่นนะ
อ่าจำได้นุ่นก็ประสบวิกฤตตอนนั้นด้วย
อันนั้นคนเสียหายเยอะมีก็คนบอกประมาณ
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเหมือนกัน แต่ว่ามันมันก็ต้องช่วยเหลือตัวเองแต่ละคนก็ไปซ่อมบ้านเรือนอะไรต่ออะไรก็ว่ากันไปรัฐบาลก็ใส่เงินลงไป ในทางการเมืองก็แก้อะไรไม่ได้ถูกไหม
ค่ะ
เราก็มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะก็จะเห็นว่าหลังจากปี สี่สิบ ในทางเศรษฐกิจเนี่ยอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยเฉลี่ย ต่ำลงทุกครั้งยิ่งออกจากโควิด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยออกจากโควิดเศรษฐกิจไทยที่เคยโตประมาณเฉลี่ยก่อนหน้าปี สี่สิบ เนี่ยประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่ะถ้าถามว่าความเป็นไปทางด้านเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยภูมิทัศน์ทางการเมืองไหมต้องเปลี่ยนไหมเปลี่ยนสิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือ
อืม
การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
พรรคที่มาจากไหนไม่รู้ พรรคอนาคตใหม่
ค่ะ
โอ้โหได้สส
พรรคส้มพรรคส้ม
แปดสิบแปดคน ตอนหลังถูกตัดไปเหลือแปดสิบเอ็ดคน แต่มันก็เกิด ความเป็นไปทางการเมืองซึ่งไม่น่าเชื่อ ยุบพรรคอนาคตใหม่แล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองของผู้นำพรรคเขา คดีเป็นเจ้าของหนังสือแมกกาซีนน่ะซึ่งผมว่ามันไม่ได้มีอะไรสำคัญที่จะไปถือหุ้นสื่อหุ้นแสอะไรขนาดนั้นนะนะ
คุณธนาธร
เออนั่นน่ะแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นตามมาทำให้พ้นจากเนี่ย
ค่ะ
แล้วพอปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีการเลือกตั้ง พรรค พรรคก้าวไกล
จากอนาคตใหม่มาเป็นก้าวไกล
ก็ได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งผมจำตัวเลขไม่ได้ละร้อยห้าสิบกว่าละใช่ไหมแต่ก็อีกนั่นแหละเห็นไหม
อืม
ถูกยุบ
ค่ะ
หัวหน้าพรรคถูกตัดสิทธิทางการเมืองสิบปีคุณอะไรพิธาเออใช่ไหมแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นแสดงว่าความเป็นไปทางการเมืองกับความเป็นไปทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันลักลั่น
คุณพิธา
มันลักลั่นกันแล้วมันยังไปเกี่ยวข้องกับตระกูลทางการเมืองสำคัญในบ้านเราคือตระกูลชินวัตรตระกูลชินวัตรเนี่ย
อืม
ในทางการเมืองเนี่ยมีนายกที่เกี่ยวข้องต้องหลายคนนะ
ค่ะ
คุณทักษิณเป็นนายกคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกคุณสมัครสุนทรเวชเป็นนายกคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกคุณแพทองธารเป็นนายกคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกต้องบอกว่า
เป็นนายก
มันมันวนๆกันอยู่แถวนี้